สงวนสกิดข่าวมีเรื่องราวมาเล่าที่นี่ทุกวันวันวัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมสกิดข่าว2นะครับหลังจากที่ได้พบปะเจอกันในช่องสกิดข่าว10เป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ผมกับทนายปณวิทย์พรหมดาวหรือทนายเอก็ยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะฮะในครั้งที่แล้วนะในช่องข่าว11เราพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องแก๊งสแกมเมอร์แต่ในวันนี้เราจะมาในเรื่องเกี่ยวกับการยืมทวงกันแบบนี้ฮะสวัสดีครับทนายปณวิทย์
อ๋อครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาให้ความรู้ความเข้าใจกับท่านผู้ชมที่มีปัญหาในเรื่องของการกู้เงิน
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะมันเป็นยังไงฮะเจอมากไหมฮะ
การกู้เงินคือเป็นอย่างนี้ครับเราเดือดร้อนเนาะ
ครับ ฮะเอาไม่
เราก็อยากไปหยิบไปยืมสมมติอ๋อพี่ไม่เดือดร้อนเอามายืมก่อน
เอาผมไม่เดือดร้อน ครับ
<laughs>
ครับ
สมมติว่าเราจะไปหยิบไปยืมเงินใครก็แล้วแต่ยกเว้นเกี่ยวกับการธนาคารนะครับธนาคารเนี่ยไม่ขอพูดในที่นี้นะครับแต่ส่วนมากนะครับเนื่องจากเราเศรษฐกิจไม่ดีเนาะอยากจะมาหมุนใช้ในครอบครัวธุรกิจเล็กๆน้อยๆซื้อมาขายไปซื้อของตามตลาดเนี่ย
ครับ อ่า ครับ เออ เออ ครับ
นอกจากที่เราไปยืมจากธนาคารแล้วเราไปยืมบุคคลธรรมดา
ครับ ยืมกันส่วนตัว
ถูกต้องแล้วอย่างยิ่งนะครับเกี่ยวกับที่เราไปหยิบไปยืมพวกที่เป็นนายทุนนะครับ
ครับ อืม เออ
ที่อย่างเช่นขอยืมหน่อย 50,000 100,000 70,000 อะไรอยู่ในกลุ่มก้อนอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เวลาที่เกิดปัญหาคือเราจ่ายให้เขาไม่ตรง
อืม ไม่ทันเวลา
จ่ายดอกไม่ได้ซึ่งกลุ่มก้อนพวกนี้เนื่องจากเขาเป็นนายทุนนอกระบบ
อืม ครับ
ดอกเบี้ยโหดมาก
แพง ดอกเบี้ยเป็นวันดอกเบี้ยลอยดอกเบี้ยเป็นอาทิตย์พวกนี้แพงนะ
อ๋อนี่มีความเยี่ยวยานนะเนี่ยไอ้โคชเชี่ยวชาญนะเนี่ย
อ๋อ ยังไม่เคยยืมหรอกเพียงแต่แค่เอามาหมุนก่อน
อ๋อ
<laughs> ครับฮะ
โอเค ก็อย่างน้อยๆนะครับในส่วนนี้นะครับคลิปนี้เราจะมาบอกวิธีการนะครับถ้าหากนะครับคุณเจอนะครับ
อืม ครับ ครับ
เขาเรียกว่ากลุ่มคนที่มาเก็บดอก
ครับ
กลุ่มคนที่มาทวงหนี้
ครับ
ทวงหนี้ไม่ถูกต้องทวงหนี้เกินกว่าที่จะให้กฎหมาย
ครับ
อนุญาต
ครับ
มันเป็นยังไง
ครับ
คุณมีสิทธิ์ดำเนินคดีกับเขาด้วยโอ้
เหรอ
เอ๊ะมันคืออะไรอยากรู้ไหมครับ
อุ้ย อยากรู้สิ
อยากรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการทวงหนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับฟังดีๆนะครับ
ฮะ ครับ อืม
ถึงแม้เราเป็นหนี้
ครับ
แต่ก็เป็นการหนี้ทางแพ่งเขาเรียกว่าการกู้ยืมเป็นนิติกรรมทางแพ่ง
ครับไม่ใช่ทางอาญา
ฉันยืมเงินเธอเธอก็คืนฉันมา
ครับ ครับ
ฉันไปยืมคุณอาจจะได้ดอกเบี้ย
ครับ
ใช่ไหมในส่วนนี้นะครับกฎหมายกำหนดอย่างนี้นะครับ
ฮะ
การกู้ยืมเงินระหว่างบุคคลธรรมดานี้นะครับกฎหมายนะครับเขาไม่จำกัดจำนวนเงิน
ครับ ฮะ
แต่จำกัดจำนวนดอกเบี้ย
ต้องเขาเรียกบังคับใช่ไหม
ถูกต้องก็คือเจ้าหนี้นะครับผู้ให้ยืม
ครับ ฮะ ฮะ
ต้องเรียกดอกเบี้ยได้แค่ไม่เกิน15% ต่อปีนะครับไม่ใช่ต่อเดือนหรือต่อวัน
อ๋อ เท่ากับบาท50 ตังค์ต่อเดือน
ถูกต้องครับถ้าเรียกเกินกว่านั้นเป็นยังไงครับ
ครับ ก็ โมฆะ
ถ้าเรียกเกินกว่านั้นนะจริงๆถูกต้องนะครับในส่วนดอกเบี้ยนะครับเขาเรียกว่าเกินกว่ากฎหมายคำว่าโมฆะคือไม่มีสิทธิ์ได้หรือยกเลิกกันไปถ้าภาษาบ้านๆก็คือ
อืม ครับ ได้เงินฟรีไปเลย
ไม่ใช่ก็คือดอกเบี้ยนั้นเจ้าหนี้จะเรียกจากเราไม่ได
นะ <laughs> อ๋อถือว่าดอกเบี้ยเนี่ยเป็นการยกเลิกแต่ว่าต้นต้องคืน
้ ต้นก็ยังคงอยู่ไม่ใช่เอาเงินเข้ามา100,000เรียกดอกเบี้ย20% โอ้ยไม่ต้องจ่ายทั้งต้นทั้งดอกอันนี้ก็ดีที่จะพาไปยืมหน่อย
ครับ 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 อ่ะ ฮะแล้วถ้าในกรณีอย่างนี้อันนี้ผมยกเป็นตัวอย่างนะ
ครับ
สมมติว่าผมกู้เงินทนายเอมา 2,000
ครับผม
ทนายเอคิดผมดอกร้อยละ20
มาต่ออะไรอ่ะ
อ่า ต่อหนึ่ง
ต่อปีไปเลย
ต่อเดือนต่อเดือน
ต่อเดือนโอ้โหแท้
ต่อเดือน 120 บาทต่อเดือนปรากฏว่าผมส่งดอกไปทั้งหมดเนี่ย15 เดือนแล้ว
ครับผม
เท่ากับว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะฮะ3,000
3,000 กว่าบาท
3,000 กว่าบาทแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มันเกินกว่ากฎหมายกำหนดตรงนี้ผมก็ไม่ส่งคืนแล้วเพราะผมส่งดอกไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วหยุดแล้ว
อ่ะอย่างนี้เป็นยังไงฮะ
คือในแบบนี้นะครับเขาเรียกว่ามีการให้กู้ยืมและ
อืม
เรียกดอกเบี้ยเกินอัตราถ้าไม่ได้มองบริบทที่เกี่ยวว่าจะส่วนดอกเบี้ยที่จ่ายไปเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยจะเอายังไงกับมันนะครับคือเราจ่ายไปแล้วนะอย่าลืมนะ
ครับ อืมอืม อืม ครับครับ
แต่เขาเอาไปตัดเจ้าหนี้เขาก็ไปมีบัญชีของเขาตัดเฉพาะบัญชี
ครับ
ดอกเบี้ยต้นยังไม่ถูกตัดสักบาท
ครับ ครับ
ปัญหาเกิดขึ้นตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้ากรณีแบบนี้นะครับไปคุยกับเจ้าหนี้โดยตรงตัดให้ผมหน่อยดอกเบี้ยคูณเกินกว่ากฎหมายตกเป็นโมฆะนี่ผมถามทนายปัณวิทย์มาแล้วถามอากู
ครับ ครับ นะฮะ
Google มาแล้ว
อ่า
เจ้าหนี้เขาจะไม่ฟังคุณทั้งสิ้นล่ะครับแต่ว่ากรณีแบบนี้นะครับถ้าหากคดีเป็นคดีกันสมมุติว่าเขาฟ้องคดีนะครับมาสู่ศาลวันใดวันหนึ่งเราหยุดจ่ายอะครับพอหยุดจ่ายมันก็จะมีวิธีการที่เขามาทวง
อ่าฟ้องร้องอ่า ครับ ครับ
พอทวงอะไรต่างๆผ่านขั้นตอนตรงนี้แล้วเนี่ยถ้าเขาไปฟ้องคดี
อืม ครับ
ในที่นี้คือฟ้องผิดสัญญากู้ยืมนะครับเขาก็จะฟ้องต้นเงิน
ครับ ครับ
บวกดอกเบี้ยนะครับนะในส่วนนี้นะครับดอกเบี้ยที่เรียกเกินกว่ากฎหมายคือ
ครับ ครับ
15% ต่อปี
ครับ
กฎหมายเขาบอกว่าตกเป็นโมฆะทั้งหมดหมายความว่าไม่มีสิทธิ์เรียกอ้าวแล้วที่จ่ายไปล่ะทำไง
อืม ครับ
ไอ้ที่จ่ายไปสมมุติว่าเราจ่ายไปแล้ว 3,000อย่างที่คุยกันเมื่อกี้นะครับ
ครับ ฮะ
ศาลก็จะนำไอ้ก้อน 3,000 นั่นแหละมาหักจากต้นเงินเลย
ครับ
สมมุติว่าต้นเงินอยู่ที่ 50,000 ศาลก็จะเอา
ครับ
3,000 นี้มาหักจาก 50,000 เท่ากับเหลือ
ครับ
47,000 ใช่ไหม
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยในส่วนที่เจ้าหนี้เขารับไปนะครับศาลจะเอามาหักให้เลยนะครับ
ฮะ
ทีนี้แล้วนะครับการหักตรงนี้จะเป็นการหักโดยที่ศาลมีคำพิพากษานะ
อืม
ไม่ใช่ไปเจรจากันนอกรอบนะ
อืมแต่เดี๋ยวก่อนฮะแต่ถ้าผมกำลังยกตัวอย่างให้ว่า
ครับผม
กู้ไป2,000
ครับ
สมมติว่ากู้ไป2,000เนี่ยดอกเบี้ย120เกินกว่ากฎหมายกำหนดปรากฏว่าส่งดอกเบี้ยเป็นมันดอกทบต้นต้นทบดอกแล้วอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
ใช่ไหมเขาหักแล้ว อย่างนี้ลูกนี้จะได้คืนไหม
คือต้องไปดูนะครับว่าในอาจต้องแยกออกเป็น2ก้อนนะครับ
ครับ อืม
ก้อนเกี่ยวกับต้นเงินก้อนเกี่ยวกับดอกเบี้ย
ครับ อืม
ไอ้ก้อนต้นเงินเนี่ยมันไม่ผิดกฎหมายนะเพราะอย่างที่คุยกันมาบอกว่ากฎหมายเขาไม่ได้ควบคุมว่าคุณจะปล่อยกู้คุณจะให้เขากู้เท่าไหร่เขาไม่
ครับ เท่าไหร่ แล้วเป็นเงินบริสุทธิ์
ถูกก็เป็นเงินเขานั่นแหละแต่
ครับ อ่า
เวลาคุณจะเรียกผลประโยชน์หรือผลตอบแทนการกู้เนี่ย
อืม อืม
กฎหมายเขาให้ได้ไม่เกิน15%ต่อปี
ครับ ครับ
ฉะนั้นในส่วนไหนมันเกินก็คือส่วนดอกเบี้ย
ครับ
ส่วนดอกเบี้ยเนี่ยนะครับเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาไปทบ
อืม
ถูกต้องไหม
อืม
ไม่ไปสิทธิ์เอาไปทบกับต้นเงิน
ครับ
พอเอาไปทบศาลก็จะกันออกมาเลยนะครับหรือไม่ทบแต่เขาเก็บเอาเป็นดอกเบี้ยเพราะว่าเขาเก็บ20%ถูกต้องไหม
ครับ ครับ
ในส่วนนั้นถ้าเรื่องคดีขึ้นมาสู่ศาลศาลก็จะหักในส่วนนั้นให้เพราะว่าเป็นดอกเบี้ยที่ขัดต่อกฎหมายแล้วมันตกเป็นโมฆะพอเป็นโมฆะเจ้าหนี้ก็ไม่มีสิทธิ์เอาไปหักดอกเบี้ยส่วนตัว 20%ศาลก็เลยให้เอามาหักในต้นเงิน
ครับ อ่าหากว่าแล้วถ้ามันเหลือ
ถ้ามันเหลือจริงๆเจ้าหนี้ต้องคืนเขาด้วย
อืม ใช่ไหม
ถูกต้องครับถ้ามันเหลือแสดงว่าคุณไม่มีสิทธิ์ได้ไงเพราะคุณไม่มีสิทธิ์ได้คุณได้ไปเกินคุณต้องคืนเขาด้วย
เอาละวะ ครับ เกินกว่ากฎหมายกำหนด
ถูกเพราะเผลอ
ครับ
ศาลจะสั่งให้ส่วนต่างสมมติส่วนเหลือแล้วกัน
ครับ
คืนแก่ลูกหนี้ด้วยซ้ำมันมีเพราะคดีแบบนี้ครับคุณสงวน
เหรออืม อืมครับ
มันเป็นคดีผบ
อืม
เอ๊ะคดีผบงงไหมฮะคืออะไร
พับพับ
ถูกแล้วเฮ้ยไม่ใช่ คดีผบหมายความว่าคดีผู้บริโภคนะครับเป็นคดีที่เขากำหนดขึ้นมาเพื่อคุ้มครองผู้บริโภค
<laughs> อ่ะอ่ะ เออ ครับ
กับผู้ประกอบการ
ครับ
คำผู้ประกอบการคืออะไรนะครับประกอบการคือประกอบการให้กู้ยืมอย่างเช่นเกิน1รายขึ้นไปเขาเรียกว่าคุณเป็นผู้ประกอบการแล้วนะ
ครับ
ส่วนคุณไปจดทะเบียนเป็นบริษัทหรืออะไรหรือไม่เกี่ยว
อืม อืม
คุณปล่อยเงินกู้เกิน1คนขึ้นไปกฎหมายก็สันนิษฐานว่าคุณผู้ประกอบการแล้ว
ครับ ครับ
หรือคุณเรียกดอกเบี้ยเนี่ยแสดงว่าคุณได้ผลประโยชน์ผลตอบแทนจากการที่คุณทำ
อืม ครับ ครับ
เขาก็มองว่าคุณเป็นผู้ประกอบการส่วน
ครับ
คนยืมเนี่ยนะครับเขาก็ยืมมาใช้ในครอบครัวกิจการทั่วไปเล็กๆน้อยๆ
อืม
ของเขาเขาเรียกว่ายืมมาเพื่ออุปโภคบริโภค
อืม ครับ
เขากฎหมายถึงถือว่าคนเหล่านี้เป็นผู้บริโภค ฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นคดีผู้บริโภคเวลาไปฟ้องคดีกันเขาจะฟ้องเป็นคดีผู้บริโภค
ใช่ไหม
กฎหมายเขาก็จะคุ้มครองกลุ่มคนที่ยืมเงินนี่แหละอ้าวแล้วทำไมไม่คุ้มครองเจ้านุ่งเจ้าหนี้มาบางคนก็โวยวายนะไปคุ้มครองแต่ลูกหนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ อืม ครับ เอาแล้วมันเป็นยังไง
แล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่ง
อืม
นะครับเกี่ยวกับเรื่องการที่เจ้าหนี้มาทวงเงิน
นี่กำลังจะถามอยู่พอดีเลยว่าเนี่ยถ้าเกิดว่ากรณีว่าบอกว่าลูกหนี้เนี่ยเขาเกิดกรณีขัดสนไม่สามารถส่งคืนได้ตามกำหนดเวลาปรากฏว่าเจ้าหนี้มาทวง
ครับ ครับ
จะมาทวงไม่พอใจก็มีการทำร้ายร่างกายกันก็มีนะเอออย่างนี้มันไอ้กฎหมายการทวงหนี้มันมีไหมฮะ
อ๋อ กฎหมายการทวงหนี้มีครับ
มียังไงอ่ะ
คืออย่างนี้ครับในส่วนเกี่ยวกับการทวงหนี้นะครับสำหรับนะครับเจ้าหนี้ก็ดีนะครับหรือคนที่ไปยืมลูกหนี้
ครับ อืม ครับ ครับ
ในส่วนนี้ก็ต้องนะครับดูว่าเรามีสิทธิ์อะไรนะครับถ้าการทวงเนี่ยเขากฎหมายเขา
อืม
กำหนดกรอบของมันอยู่นะ
อืม
ไม่ใช่มาทวงยังไงก็ได้มายืนหน้าบ้านชี้หน้าด่าคนนั้นคนนี้มึงจ่ายไม่จ่ายกูยกแก๊สมึงไปไม่ได้นะครับเขาเรียกว่าการทวงหนี้มันก็จะมีกรอบง่ายๆอยู่นะครับไม่ต้องไปจำข้อกฎหมายนะครับเอาเพียงว่านะครับการทวงหนี้นะครับจะต้องเป็นการทวงโดยสุภาพ
อืม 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 ครับ เหรอฮะ
สวัสดีครับพี่ครับพี่ค้างเท่านั้นเท่านี้นะครับ
ครับ อ่า
และการโทรศัพท์เข้ามาโทรมาทวงมาอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
จะต้องใช้คำสุภาพเรียบร้อย
ฮะ
และสำคัญนะครับห้ามทวงโดยประจานนะครับอย่างเช่นเขายืนอยู่ที่ทำงานเขา5-6 คนไปไงนี่ค้างอ่ะเอามาคืนด้วย
ฮะ อืม ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าทวงหนี้ประจานประจานคืออะไรให้คนอื่นได้รู้ว่าไอ้นี่เป็นหนี้คนนี้
ประจาน ครับ ให้อับอาย
ถูกหรืออีกอย่าง
ครับ อืม
การทวงหนี้นะครับ
ฮะ
จะต้องทวงโดยการที่แบบว่าไม่ไปบอกยอดหนี้ความเป็นหนี้กับคนอื่น
เออ
ไม่ใช่ว่าคุณสงวน
อืม
คุณหนิงที่ทำงานกับคุณนั่นน่ะ
เซ เซลโทรมาทวงตังค์แล้ว <laughs> ครับเจ้คุณหนิงว่าไงฮะ
อ๋อทวงหนี้ทวงหนี้ ปิดให้หน่อยครับปิดให้หน่อยครับ
ฮะ อ่าฮะว่าไงฮะคุณหนิงทำไมฮะ
ว่าคุณหนิงเนี่ย
อืม
เขาไปกู้เงินฉันเนี่ย50,000แล้วค้างต้นกับดอกคุณสงวนช่วยบอกเขาหน่อย
ครับ ครับ ครับ
อย่างนี้ไม่ได้นะครับอย่างนี้
มีความผิดใช่ไหมฮะ
มีความผิด
มีความผิดยังไงฮะ
เขาเรียกว่าไปบอกความเป็นหนี้ความเป็นลูกหนี้กับบุคคลอื่นซึ่งเขาไม่ได้เป็นหนี้ด้วย
ครับ ครับ
แสดงว่าประจานไหมครับ
ประจาน
ไอ้นี่ก็เฮ้ยไอ้นี่ก็ไม่ชอบหนี้อยู่แล้วเฮ้ยไอ้นี่มันไปกู้หนี้บอกมันติดหนี้ลุงตุงนาง
เอาไปขี้ปาก
ถูกต้องห้ามไปบอกความเป็นหนี้ลูกหนี้กับบุคคลอื่น
อืม ครับ
เป็นเรื่องปกปิดพูดง่ายๆเขาจะเป็นหนี้ก็เรื่องระหว่างเขากับเขา
แล้ว ก็นั่นไงผม ครับเข้าใจที่ผมถามท่านทนายว่าถ้าเกิดมาเกิดกรณีอย่างนี้ขึ้นแล้วเขาไปบอกกันอย่างเงี้ยมันมีความผิดยังไงฮะ
นะ ครับ ครับ ถ้าเอาง่ายๆนะครับถ้าลูกหนี้จะเอาเรื่องเอาได้จริงครับ
ครับ นะฮะ
แจ้งความได้เลยนะครับตามพระราชบัญญัติทวงหนี้นะครับห้ามทวงหนี้นะครับ
นะฮะ นะฮะ นะ เขามีระยะเวลาการทวงด้วยใช่ไหมฮะเวลาการทวงยังมีไหม
มีสิครับกฎหมายเขากำหนดไว้กรอบระยะเวลาห้ามตั้งแต่6
นะฮะ นะ
โมงนู่นนี่นั่นห้ามไปทวงคือเวลา6 โมงเย็นขึ้นไปอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม
โดยเฉลี่ยแล้วมันเป็นเวลาที่คนต้องพักผ่อน
ครับ
คนต้องอยู่กับครอบครัวไม่ใช่โทรวันหนึ่ง20
ครับ
รอบ30 รอบไม่ได้นะครับก็มีกรอบของเขาอยู่
อืมโอ้อย่าง นี้ผมอยากให้มีแต่6 โมงเย็นทุกวันเลย
ก็หมุนเวลาให้ไปไว
<laughs> อ่าใช่ไหมฮะ
คืออย่างนี้ครับ
อืม
ตั้งหลักก่อนนะครับว่าถ้าเขามาทวงในลักษณะประจานลง Facebook นะครับหรือว่ามาแบบว่าส่งเขาเรียกว่าคือเขาไม่ได้มาทวงเองหรอกเจ้าหนี้เขาจะมีหน่วยแผนกของเขาอ่ะ
ครับ อ่า ครับ อ่าครับ ครับอ๋อเซลเซล
มอไซค์เซลล์
ครับอ่า
พวกเก็บหนี้เรียกพวกเก็บหนี้ละกัน
อ่า
ถ้านะครับมาทวง
อืม
กับเราในลักษณะแบบนี้นะครับทวงประจานก็ดีนะครับ
อืมอืม
เปิดเผยยอดหนี้แก่บุคคลอื่นบุคคลข้างเคียงก็ดีนะครับ
ครับ
หรือเป็นการข่มขู่ใช้กำลังมึงไม่จ่ายกูเล่นมึงอยากเจ็บใช่ไหม
ทำให้กลัว
ทำให้เกิดความกลัวอันนี้นะครับผิดพระราชบัญญัติการทวงถามหนี้นะครับซึ่งมีอัตราโทษจำคุกด้วยนะครับเจ้าหนี้กับคนทวงนะครับ
ครับ อืม เหรอฮะ อืม ครับ
คนมาทวงอ่ะเจ้าหนี้ก็ผิดคนมาทวงก็ผิดเขาเรียกว่าตัวการร่วมอันนี้เราสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้แต่ไม่ได้หมายความว่าแจ้งความแล้วปุ๊บเฮ้ยหนี้ศูนย์กันเลย
ครับ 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 เออไม่ได้
ไม่ได้ครับเพราะว่าเรายืมเขา
ยืมส่วนยืมอืม เออ
มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่เขาเรียกดอกเบี้ยเกิน
ครับ เกินครับ
เป็นเรื่องที่เขาผิดแต่เขามาทวงเราแบบวิธีการไม่ถูกต้องเขาผิดแต่นี่เราก็ต้องใช้เขาอยู่นะ
ครับ ครับ ครับหรือถ้าเราให้กู้ตามกฎหมายกำหนดก็จะไปทวงเงินแบบนี้ไม่ได้
ไม่ได้
จะไปประจานแบบนี้ไม่ได้
ถูกต้องคุณให้กู้ตามกฎหมายกำหนดก็คุณก็ต้องใช้วิธีการที่มันถูกต้องอย่างเช่นนะครับทวงตามรอบระยะเวลาไม่ใช้วิธีการแบบนี้
อืม ครับ ครับ
หรืออาจจะต้องไปฟ้องคดีนะครับซึ่งการฟ้องคดีเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องการใช้สิทธิ์ทางศาลนะครับใน
อืม ครับ โดยให้ศาลบังคับ
จะให้ศาลที่เพราะไม่งั้นก็ทวงกันไม่ต้องมีศาลยกเลิกศาลไปหมดไปทวงกันเองก็วุ่นวายบ้านเมืองก็วุ่นวายหมดนะครับ
ครับ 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 ใช่ฮะ ครับ ฮะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าอย่างไรก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการทวงเงินหรือการชำระหนี้แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าเราเป็นหนี้เขาเราก็ต้องชดใช้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยเจ้าหนี้ก็ต้องให้ดอกเบี้ยที่มันเป็นธรรมกับผู้กู้ด้วย
ถูกต้องครับ
เขาเรียกว่าเป็นการถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
ครับ
เขามาอาศัยเราเราก็อาศัยได้ดอกเบี้ยจากเขานะมันก็อย่างเงี้ยมันก็จะไม่เกิดปัญหาขึ้นแต่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะกระทำผิดกฎหมายทำผิดข้อสัญญาเราก็
ใช่ มัน
เอาศาลเป็นที่พึ่ง
ใช้วิธีการทางศาลหรือว่าใช้กลไกทางระบบความยุติธรรมนะครับ
ดีกว่าไหม ครับ ครับ นะ
ไม่ใช้กำลังหรือว่าไม่ใช้การทวงแบบโหดๆที่เป็นข่าวไปตัดนิ้วตัดเนื้ออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่จ่ายแล้วไปยกแก๊สยกอะไรเครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากินเขาไม่ได้นะครับ
ครับ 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 อันนั้นก็ไม่ได้ ไม่ได้ นะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะเสียอนาคตจริงไหมฮะเพราะว่าไอ้เซลล์หรือว่าคนทวงหนี้เนี่ย
ใช่ ติดคุกมาแล้วครับ
ไปแล้วติดคุกหมดเลยไงมันก็ทำให้เสียอนาคตเพราะฉะนั้นใช้ความนุ่มนวลพูดคุยกันดีกว่าเมื่อใช้ความนุ่มนวลแล้วไม่ได้ก็ให้กฎหมายเป็นผู้ตัดสินอ่ะ
ใช่ครับ
ก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทนายปณวิทย์เหมือนเดิมนะที่มาให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการกู้เงิน
ครับ กู้เงินทวงหนี้
แล้วก็ ทวงหนี้แล้วก็ในโอกาสหน้าเนี่ยเรายังได้พบกันใหม่ไม่รู้ว่ากี่ค่ำนะวันนี้15ค่ำนะ
<laughs>
วันไม่ใช่
ได้เจอกันบ่อยๆครับ
นะ ได้พบกันใหม่คลิปหน้ากับผมสงวนสกิจข่าวและก็ทนายปณวิทย์พรหมดาววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ